สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของครูบีนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในสัปดาห์ที่ 13 ระหว่างวันที่ 27 เดือนกันยายน ถึงวันที่ 1 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ ในส่วนของคลิปนี้ครูบีจะมาสอนในวิชาบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก หน่วยสถานที่รอบตัวเรื่องข้อปฏิบัติในโรงเรียนค่ะ ก่อนอื่นคุณครูบีก็จะพาเด็กๆไปฟังนิทานเรื่องเด็กดีมีวินัยกันก่อนเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
นิทานสอนใจ เรื่องเด็กดีมีวินัย ยามเช้าอันแสนสดใส
น้องต่อและน้องปัดมาโรงเรียนแต่เช้าทุกวัน
สวัสดี ปัด
สวัสดีจ้ะ ต่อ
น้องออมทำการบ้านทุกครั้งที่ครูสั่ง
เย่ เสร็จแล้ว ไปเล่นดีกว่า
น้องเนมไม่เคยพูดโกหก
พูดโกหกเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ
น้องว่านไม่เคยนอนดึก
3 ทุ่มแล้ว นอนดีกว่า
เด็กดีมีวินัย พวกหนูทำได้
เมื่อเด็กๆฟังนิทานจบแล้วจะเห็นได้ว่าเด็กดีต้องมีวินัย และรู้จักหน้าที่ของตนเองทำตามข้อปฏิบัติในโรงเรียน เช่น มาโรงเรียนแต่เช้า เข้าแถวเคารพธงชาติ นอนพักผ่อนเป็นเวลา และเก็บของเข้าที่เมื่อใช้เสร็จแล้วเป็นต้นค่ะ เอาล่ะ เมื่อเด็กๆรู้แล้วว่าเด็กดีมีวินัยต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ก็ให้เด็กๆหยิบหนังสือวิชาบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า 16 กันนะคะ เด็กๆดูที่คำสั่ง เขาบอกว่าเขียนวงกลมล้อมรอบภาพการปฏิบัติตนที่เหมาะสม ในภาพจะเป็นเหตุการณ์การปฏิบัติตนในโรงเรียนทั้ง 4 เหตุการณ์นะคะ เหตุการณ์ไหนที่เด็กๆเขาปฏิบัติตนเหมาะสม ก็ให้เด็กๆนะคะ วงกลมล้อมรอบภาพนั้นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปและอัดคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาฝากครูบีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ